ฮัลโหล เออ มันแหลกมากเลย เออ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้นะครับ ไม่สิ เราต้องไปเอารถ อ่า คือถ้าที่ที่ว่าทำไมผมพากไม่ตรงนะครับ ก็คือว่า คือตัวอัดเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่า เอ่อ ตัวอัดเนี่ยมันจะอัดได้แบบว่ายังไง มีประสิทธิภาพพอไหมเนาะ เนี่ยขนาดที่ผมอัดโดยไม่มีเสียงนะ อัดแบบเสียงในเกมอย่างเดียวอะนะ แค่นี้ก็ถือว่าถ่ายไม่ลื่นแล้วนะ สำหรับผมคือนั้นถ่ายไม่ลื่นแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันดี โดยเฉพาะโน้ตบุ๊กเนี่ย คืออัปเดต Windows มาแล้วมันก็ไม่ได้ลื่นอะไรเลยนะ นอกจากจะไปเล่นเกมอะไรที่มันแบบไม่กินสเปคคอมอ่ะ เออ เข้าใจไหม คืออันเนี้ยคือผมต้องมานั่งตัดต่อเอาในโทรศัพท์อะคนดูนะคิดดูเนาะ เดี๋ยวเรามา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวก่อน เลี้ยวก่อน ก็คือเอาง่ายๆคือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันช้าครับสำหรับผม และเครื่องโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมันช้ามากนะ ช้าแบบ คือมัน มันคลิกทีก็ เอ่อ ดีเลย์ประมาณ เอ่อ สิบวิได้ ประมาณ สิบห้าวิอะไรเงี้ย เออ โอ้โห คลิปนี้ไม่ยาวมากครับ ถ้าถ่ายยาวไปมันก็แหลกอยู่ดี อันที่จริงผมถ่ายไว้สามคลิปเนาะ แต่คือไม่ ไม่เอามารวมดีกว่า ถ่ายเรียงละคลิปดีกว่านะ ขอเอาเป็นคลิปนี้ที่เป็นคลิปที่ไม่มีการตัดต่อเยอะแล้วกันนะครับ คือ ผมว่าจะต้องมาทำแนวข่าวอีกแล้วแหละว่ากันนะ ดูจากแนวเล่นเกมแล้วมันไปไม่น่ารอดอะนะ ก็สุดท้ายครับก็ต้องมาตันอยู่ที่ สี่สิบ ซับอยู่เดิมนะ ก็ฝากขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะ ที่ผมจะต้องมานั่งพากย์ซ้ำเนี่ยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ